สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ชมพู่ก็อยู่ที่โชว์รูมมิตซู วีกรุ๊ปคาร์สุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะชมพู่ก็จะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับสถานที่ตั้งของโชว์รูมของเรานะคะ โชว์รูมของเรานะคะ จะอยู่เส้นตัดใหม่สนามบินนั่นเองนะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือเลยเซ็นทรัลมาประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้น ก็จะพบกับโชว์รูมของเราเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยโดดเด่นเห็นชัดมากๆเลยค่ะเอาละค่ะ และก็วันนี้นะคะ ชมพู่ก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศในโชว์รูมของเรากันนะคะ ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนแรกเลยนะคะ ก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาดูห้องนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องลูกค้าสัมพันธ์ทั้งฝ่ายขายและก็ศูนย์บริการนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาใช้บริการนะคะ ก็จะต้องมาเจอมาพบกับน้องๆทั้งสองท่านนะคะอะค่ะ เดี๋ยวท่านแรกเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องฝ้ายนะคะ เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ของ มิตซูบิชิ วีกรุ๊ปคาร์ สุราษฎร์ธานีแห่งนี้นะคะ ประจำอยู่ฝ่ายขายนะคะ ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนก็สามารถทักเพจมาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมุกนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ของศูนย์บริการ ใครที่ต้องการนัดหมายเข้าศูนย์บริการสามารถติดต่อได้ที่ 061 771 4441 นะคะน้องมุกจะทำการนัดหมายให้ลูกค้านะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศของโชว์รูมมิตซู วีกรุ๊ปคาร์สุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าโชว์รูมของเรานะคะ พนักงานทุกๆท่านทุกๆแผนกนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ และก็โชว์รูมนะคะ เราก็พร้อมมากๆเลยนะคะ ที่จะให้บริการคุณลูกค้าทั้งด้านฝ่ายขายและก็ศูนย์บริการค่ะ ใครต้องการติดต่อฝ่ายขาย หรือต้องการติดต่อที่จะเข้าศูนย์บริการนะคะ ก็สามารถมาที่โชว์รูมมิตซู วีกรุ๊ปคาร์สุราษฎร์ธานีได้เลยนะคะ วันนี้ชมพู่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ